กราบสวัสดีนะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็แบบยังไงนะเออแบบ ไม่มีคลิปอะไรลงนะครับผมวันนี้พี่จะมา พูดถึงนะครับผม ที่จะมีภารกิจเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับ สักพักนะครับผมมันเป็น ตัวนี้นะครับเนี่ยผมไม่รู้ว่าฟรีเปล่านะครับผมผมก็เห็นหลายช่องอะทำมาบอกว่าฟรีนะภารกิจอย่างนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมถ้ามีคลิปแบบ อะไรมาบอกก็แบบ จะทำต่อไปนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างครับกิจกรรมนะครับให้ทุกคนรีบเข้ามาเล่นนี่ครับที่จะเข้ามานะ ภาพยังไม่ขึ้นครับต้องรอนะครับผมสักพักชั่วโมงสองชั่วโมงอะภาพมันจะขึ้น นะครับผม นี่แล้วก็รีบมาเล่นกิจกรรมอันนี้กันด้วยนะครับผม นี่ครับแล้วก็มาเล่นกิจกรรมของธัญญานะครับผมยาย่าอะไรเนี่ย ครับผม ก็เข้ามาเล่นกิจกรรมของธัญญานะครับมันก็จะได้ชุดตัวนี้ฟรีนะครับ นี่ครับแถวข้างล่างอะฟรีหมดเลยนะครับผมสำหรับใส่ฟรีนะครับผมคู่รักเท่านั้นนะครับ ก็ใส่ฟรีแล้วก็ ไอ ดี มากรอกนะครับผมตามเนี้ย สามช่องเนี้ยครับแล้วคุณก็จะได้รับเซตตรงนี้ไปกี่ชั่วโมงตามชั่วโมงนี่ครับผม เนี่ยตามชั่วโมงนี้นะครับกิจกรรมเนี้ยรีบเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผม รับฟรีแน่นอนครับ ก็คงมีเท่านี้แหละครับกิจกรรมที่มีมาบอกวันนี้ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม